คือฉันบอกเลยนะฉันคือดร.มัลลิกาผู้ซึ่งแม่งเป็นกลางระหว่างหว่างขาตัวเองกูนี่แหละกูเป็นกลางระหว่างหว่างขากูนี่แหละเข้าใจไหม คือกูเป็นกลางมากเลยคือระหว่างขาคือกูไม่อยากจะบุกคือกูฉันไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชนะเลือกตั้งหรือแพ้เลือกตั้งเพราะกูเลือกใครก็ไม่มีใครรู้ นึกออกใช่ไหมแต่ฉันกำลังจะบอกว่าการที่พวกเธอดราม่าเรื่องเกี่ยวกับบาร์โฮสโอ้ยไม่ค่ะขอโทษค่ะเรื่องเกี่ยวกับบาร์โค้ดนั่นแหละเรื่องเกี่ยวกับบาร์โค้ดเนี่ยมึงต้องเข้าใจคำว่าบาร์โค้ดก่อน นึกออกใช่ไหม มึงจะกาส้มกาแสงกาสุกกา สาหลีอะไรต่างๆอ่ะมันก็เรื่องของมึงเข้าใจไหมมันเป็นสิทธิและก็เสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนมึงจะกาอะไรมึงก็เรื่องของมึงกูไม่ได้อยากรู้ กูไม่อยากสู่รู้ สิ่งที่กูรู้ของกู ในชีวิตกูเนี่ยมันก็เยอะเกินที่จะไปรู้เรื่องของมึงแล้วกูไม่อยากรู้เรื่องของมึงค่ะข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมึงต้องแยกให้ออกระหว่างบาร์โค้ด ระหว่างบาร์โค้ด กับบาร์โฮส มันคนละอันกัน นะคะสำหรับอีคนที่เป็น สำหรับเซเลบท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของบาร์โฮสเนี่ยมึงต้องแยกให้ออกก่อน มึงถ้ามึงแยกไม่ออกเนี่ยมึงจะเข้าใจผิดๆอยู่อย่างนั้นแล้วก็เถียงเขาฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วค่ะมึงก็ดราม่ากันไปการดราม่านั้นเนี่ยจะต้องไม่เป็นการปลุกปั่นต้องมีหลักฐานเมื่อมีหลักฐานมึงต้องเอาไปยื่นกกต.ที่เขตไม่ได้ก็มึงก็ต้องเอาไปยื่นกกต.กลางยื่นกกต.กลางไม่ได้มึงเอาไปยื่นเลยนู่นค่ะ เอาไปยื่นนู่นเลยค่ะ ยื่นที่ไหนคะไปยื่นที่ช่อง3เลยค่ะ ไปยื่นที่ช่อง3สรยวย ไปยื่นที่คุณพี่สรยวยกูเลยค่ะเพราะว่านั่นเนี่ยเป็นกลางที่สุดแล้วคุณพี่สรยวยกูอะมึงยื่นเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองก็คือ แม่ทัพที่เขาชนะเนี่ยเขาเดินหน้าแล้ว เห็นไหมวันนี้เนี่ยน้ำเงินแดงแม่งจับมือกันแล้วเฮ้ยมึง198บวกกับ198บวก74เขาจับมือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วมึง ที่เหลือเนี่ยคนอื่นที่ยังไม่ได้รับการเทียบเชิญเนี่ยได้ข่าวว่ากำลังแต่ช้าแต่อยู่นะจ๊ะ ส่วนกรณีพรรคสีเขียวกับพรรคสีฟ้าเนี่ย ระหว่างนี้กูทราบว่าท่านแม่ทัพใหญ่เนี่ยกำลังจะเลือกอยู่ว่าจะเอาเนี่ยพรรคสีอะไร เขาบอกว่าพรรคสีเขียวต่อรองเยอะจะเอาตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี่ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูเงาหัวตัวเองเท่าไหร่ต่อรองเยอะไปหมดเขาก็เลยจะไปเอาสีฟ้า สีฟ้าไม่มีอะไรต่อรองนอกจากว่าไม่เอาสีเขียวอย่างเดียวตอนนี้ก็เลยต้องเลือกระหว่างว่าจะร่วมรัฐบาลกับจะร่วมงานกับสีเขียวหรือว่าจะร่วมงานกับสีฟ้าสีเขียวกูไม่ต้องบอกเนาะว่าไม่ใช่หมอวรงค์โอเคนะคะตามนั้น ส่วนหลายคนบอกว่ากกต.นู่นนี่นั่นต่างๆ เอ้ากูก็พูดตรงๆอะนะ สิ่งที่กกต.พูดเนี่ย ปัญญาชนอย่างพวกฉันเนี่ยนะนั่งฟังฉันก็เข้าใจได้ พวกมึงไม่มีกระจิตกระใจจะฟังมึงก็เลยไม่เข้าใจกูพูดตรงๆไอ้กกต.ชุดนี้อะ ตะแก่ชุดนี้ก็เป็นตะแก่ชุดเดียวกันกับที่พวกมึงชนะเขาเล่าที่แล้ว ตะแก่กกต.เซตเนี้ยเซต7คนเนี่ย เป็นเซตเดียวกันกับที่พวกมึงชนะรอบที่แล้วตอนที่พี่ทวยมันชนะน่ะ และพวกมึงก็จัดกันไม่ได้ มึงตั้งกันไม่ได้น่ะ มึงตั้งกองกฐินกันไม่ได้น่ะ ส่วนกกต.ชุดนี้ก็เสือกเป็นชุดเดียวกันกับที่พวกมึงแพ้ แล้วมึงจะยังไงก่อนล่ะ มันเป็นชุดเดียวกันกกต.น่ะ มึงเข้าใจปะ มันเป็นชุดเดียวกันที่มันเป็นชุดเดียวกัน มันเป็นชุดเดียวกันน้อง น้องจะหยุดดราม่าได้หรือยังพี่อยากจะไปเรื่องอื่นละ หยุดดราม่ากันได้หรือยังทีนี้คำถามก็คือว่านะล่าสุด อีเจสามตองนั้นน่ะ อีเจตองสามตัวนั้นน่ะเจตองสามตัวอีเจสามตองนั้นนะโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วมีคนไปดราม่าบอกว่า ทำไมถึง ไปแจ้งข้อกล่าวหาเด็กมึงไปดูก่อนสรยวยมันไม่เด็กแล้ว30 40ไม่เด็ก มีหมุยเต็มตัวเขาไม่เรียกว่าเด็กจ้ะมึงจะไปดูหมุยมันไหมล่ะหมุยเต็มหว่างไม่เด็ก30 40ไม่เด็กจ้ะ มึง29เนี่ยกูก็ลงสมัครผู้แล้วลงสมัครผู้แทนแล้ว25เนี่ยกูกำลังทำงานมีบ้านมีรถแล้ว มึงเข้าใจปะเพราะฉะนั้น30เนี่ยหมุยเต็มขาเนี่ยไม่เรียกว่าเด็กจ้ะมึงอยากไปดูหมุยมันก่อนไหมล่ะ ฮะ โอ้กูก็ปวดหัว <coughs> มึงอย่าไปจินตนาการเพ้อเจ้อเอาตรงๆกูก็ไม่ได้ชอบกกต.รุ่นนี้เท่าไหร่หรอกแต่คำถามก็คือว่ากูว่ามันไม่แฟร์ ไม่แฟร์ตรงที่ว่าพวกมึงเนี่ยแพ้แล้วมึงเนี่ยแห่แหนแต่นแต้อะมึงฟังนะจบแล้ว ถ้ากกต.ตัดสินถ้ากรรมการตัดสินบอกว่าอ๋อไม่มีเรื่องที่จะต้องมีการยื่นไม่มีเรื่องแปลกไม่มีเรื่องใหม่ นะก็จบ นับการนับใหม่จะต้องนับเฉพาะบางหน่วยบางหีบที่เนี่ยมันมีการร้องระหว่างเลือกเสร็จแล้วปรากฏว่าจะต้องนับใหม่จริงๆแต่ถ้าเกิดมึงนับใหม่ทั้งประเทศเนี่ย มึงต้องจัดงบประมาณอีกประมาณ 3,000-4,000 ล้านเอาเงินพ่อมึงมาไหมล่ะ นึกออกใช่ไหม นึกออกใช่ไหม สวัสดีทุกคนค่ะ มีคนเขียนเม้นต์มาบอกว่าหมุยเต็มหมีอ่ะยังเสือกเรียกว่าตัวเองเป็นเด็กอีกแล้วสรยวยเนี่ยมึงอยากจะไปดูหมุยเต็มหมีมันก่อนไหมจะได้พิสูจน์ให้ทราบว่า มันไม่ได้เด็กอายุ30ใครเขาเรียกว่าเด็กโอ้โห อายุ30เรียกว่าเด็กดวกละ โอเคนะตามนั้นแหละสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลานะคะของดร.มัลลิกา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยทำไม พื้นที่ฉัน วันนี้ต้องยอมรับว่า <coughs> ขึ้นมาช้านะคะเพราะว่ามีธุระปะปังที่จะต้องไปทำเยอะแยะมากมายเลยโอเคนะคะทุกคนสวัสดีทุกๆคนยินดีต้อนรับค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ดูข่าว ดูใดๆอยู่ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ฉันจะสรุปข่าวให้เธอฟังสั้นๆนะคะตอนนี้ปรากฏว่า <coughs> ฝ่ายชนะเดินหน้าจัดตั้ง แล้วก็ตอนนี้ มีการเทียบเชิญกันแล้ว พวกเสื้อแดง <coughs> ทำไมกูเป็นอะไรวะเนี่ย ระคายเคืองคอ ล่าสุดเพือกเสื้อแดงไม่อยากตกขบวน แล้วก็ที่สำคัญ กลัว ว่าคุณพ่อที่อยู่ใน คุณพ่อที่ผู้ที่อยู่ในคุกอ่ะ กลัวจะไม่ได้รับสวัสดิภาพที่ดี เพราะฉะนั้นก็เลย นะ อยากจะร่วมครม.แล้วก็จะขอตำแหน่ง รัฐมนตรียุติธรรม อยากจะร่วมครม.แล้วก็จะขอยุติธรรม ส่วนยุติธรรมนั้นเนี่ย นะแกนนำผู้จัดตั้งเนี่ยจะให้หรือไม่ให้เนี่ย ก็ยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่รู้ แต่เราเห็นเฉพาะภาพว่าเขาแตะกันนักข่าวก็เอาไมค์ไปใส่ใต้คางว่าที่นายกคนใหม่ หลังจากที่ว่าที่นายกคนใหม่ไปจดทะเบียนสมรส ไปจดทะเบียนสมรส กับภรรยาคนล่าสุด จดทะเบียนภรรยาคนล่าสุดคนที่3นะคะ การจดทะเบียนนั้นมันก็ เป็นการให้เกียรติภรรยาแต่ขณะเดียวกันก็จะได้เป็นคู่สมรสนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มภาคภูมิ อันที่หนึ่งอันที่สองคือมันเกี่ยวข้องกับกรณีการโชว์แสดงบัญชีทรัพย์สิน มันจะได้ไม่อีหลักอีเหลือเพราะเวลาแสดงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยมันมีกฎหมายเนี่ยเขาจะระบุไว้ไง ว่า ถ้าเกิดว่าควงกันไปไหนตอนไหนเนี่ยเสมือนเป็นสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนก็จะต้องแจ้งบัญชีด้วยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดควงไปไหนตอนไหนจนให้สาธารณชนรู้ว่าเป็นเมีย นะคะแต่ขณะเดียวกันปรากฏตอนแจ้งบัญชีบอกว่าบัญชีนี้ ไม่แจ้งเพราะว่าไม่ได้เป็นคู่สมรสกันอย่างเงี้ยไม่ได้จดทะเบียนกันอย่างเงี้ยมันจะอีหลักอีเหลือแล้วจะมีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย กรณีของการจดทะเบียนเนี่ย ถ้าผู้สำหรับคนดำรงตำแหน่งทางด้าน อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะต้องไปแจ้งบัญชีด้วย something like that นึกออกใช่ไหมมันจะได้ไม่เป็น แบบ สายล่อฟ้า นะคะทุกคนประมาณนั้นนะคะ <coughs> จัดไปนะคะทุกคน สวัสดีทุกคน นักการเมืองจำนวนเยอะมากนะเขาไม่จดทะเบียนสมรสเพราะว่า มันจะมีปัญหาต่อกรณีของการแจ้งบัญชีแล้วก็มี เขาเรียกว่าคู่สมรสหลายๆคนที่ เป็นเมียออกหน้าออกตาเนี่ยแล้วก็พอถึงขั้นตอนการแจ้งบัญชี เขาไม่ได้แจ้งนะเพราะถือว่าไม่ใช่เมียอย่างเป็นทางการก็ไม่แจ้งบัญชีทีนี้ปรากฏว่าในกฎหมายเขาจะเขียนระบุว่า บุคคลผู้ซึ่งเอาออกสังคมให้สังคมรู้ว่าเป็นเมีย และปรากฏไม่แจ้งบัญชีมีความผิดนะ มันต้องไปถูกตีความอีกอ่ะมันอีหลักอีเหลือดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็เลยว่าจดทะเบียนกันซะให้รู้แล้วรู้รอดอะไรเงี้ย something like that โอเคนะคะทุกคน นะคะ ทำไมแม่มัลลิกา ไม่ไปจดแทนดร.มัลลิกาจดก่อนหน้านั้นประมาณ12 ปีแล้วค่ะ ค่ะ ดร.มัลลิกาจดทะเบียนสมรสก่อนหน้านั้น12 ปีแล้ว ค่ะอันนี้ผัวดร.มัลลิกาค่ะ โอเคนะจดทะเบียนสมรสก่อนหน้านั้น12 ปีแล้วโอเคนะไหนๆไหนๆจะไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเลยนะคะค่ะค่ะอย่าหาว่าอวดผัวเลยนะค่ะอย่าหาว่าอวดผัวเลยเนาะค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเห็นถามกันมาเยอะนะคะขออนุญาต อวดเลยนะคะแล้วก็การจดทะเบียนสมรสของดร.มัลลิกานั้นจดทะเบียนสมรสใน จดขอโทษนะคะไม่ได้อวดนะคะ พอดีว่า จดทะเบียนสมรส แบบนี้ค่ะ จดทะเบียนสมรสต่อหน้าพระพักตร์ค่ะ จดทะเบียนสมรสประมาณว่าตอนสมัยนู้นนะคะ12 ปีที่แล้วนะคะ จดทะเบียนสมรสประมาณนี้ค่ะ จดทะเบียนสมรสประมาณนี้นะคะค่ะ จดทะเบียนสมรสประมาณนี้ค่ะเพราะว่าคืออันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องที่ จะมาล้อกันเล่นไม่ได้อะนะคะค่ะดิฉันจดทะเบียนสมรสประมาณนี้ค่ะเขาเรียกว่า สมรสพระราชทานค่ะ โอเคนะคะ เขาเรียกว่าสมรสพระราชทานเนี่ยนะคะค่ะค่ะปกติก็ไม่ค่อยอวดใครนะคะแต่เห็นถามมาเยอะค่ะรีวิวก็แล้วกันเลยนะคะค่ะ สมรสพระราชทานค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มาล้อเล่นเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนไม่จดทะเบียนหรือว่าสมรสไม่สมรสอะไรใดๆนะคะค่ะอันนี้ดร.มัลลิกาค่ะและก็สามีค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะพ่อแม่ค่ะโอเคนะคะดร.มัลลิกาและสามีค่ะ โอเคนะคะคือจบนะคะไม่ดราม่าต่อนะคะโอเคค่ะขออนุญาตนะคะค่ะค่ะปกติก็ไม่อวดหรอกค่ะปกติไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งพูดนะคะค่ะค่ะโอเคนะคะ ตามนั้นเนาะจบยังคะ จบยังคะ ค่ะโอเคค่ะจบเนาะโอเคจบค่ะ สมรสพระราชทานพระราชทานน้ำสังใช่ค่ะ12 ปีแล้วค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ ดิฉันจะไม่สามารถไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ใดได้หรอกค่ะเพราะว่ามีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วก็หล่อมากดิฉันจะไม่ชอบผัวและหุ่นอาแปะอย่างเงี้ยดิฉันไม่ชอบนะคะ ดิฉันผัวของดิฉันจะหุ่นประมาณนี้ค่ะดิฉันไม่ชอบผัวหุ่นอาแปะนะคะตามนี้นะคะค่ะจบนะคะจบนะคะโอเคนะคะเห็นว่าดิฉันแก่ก็ไม่ต้องแซวนะคะดิฉันจะไม่ชอบผัวชอบดิฉันจะไม่ชอบผัวหุ่นดิฉันจะไม่ชอบหุ่นอาแปะนะคะดิฉันจะชอบหุ่นสไตล์นี้โอเคนะคะจบเนาะจบไหมคะจบแล้วเนาะโอเคค่ะจบค่ะจบค่ะเมื่อกี้อ่ะกูเห็นหลายคำถามมากอ่ะจบค่ะจบ อีห่าแม่งชอบดราม่ากับกูจริง ฮะ มึงจะดราม่ากับกูหาพ่อมึงหรือไง กูพูดเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียน ของพณท่านอื่น พณท่านเกี่ยวกับอะไรต่างๆ กูก็พูดให้ฟังตามเนื้อข่าว มันมีข่าว ฉันก็เล่าข่าวให้พวกมึงฟัง แล้วมึงมาแซะอะไรกับเกี่ยวกับ มึงมาแซะอะไรเกี่ยวกับการจดทะเบียนไม่จดทะเบียนของกูอะ โอ้ย อีควายสะตวงพวกนี้เนาะ มึงจะควายสะตวงนักก่อ มึงจะควายสะตวงไปไหน มึงจะควายสะตวงทำไมแน่ เข้าใจ๋ก่อ จะควายสะตวงเนี่ยหยังนะ ปวดหัว ควายสะตวงเนี่ยหยัง มึงจะควายสะตวงเนี่ยหยัง มึงบ่ดีกึ๊ดว่าคนรวยในประเทศนี้เนี่ย แม่ญิงต่างๆ จะอยากใค่ได้ขโจนเข้าไป เหมือนอย่างมึงขโจนเข้าไป บ่ใจ้ มึงบ่ดีกึ๊ดว่าคนรวยรูปร่างเหมือนอาแปะอะหยังต่างๆ เนี่ย แม่ญิงหน้าต๋าจะใดก็จะขจายขโจนเข้าไป บ่ใจ้ แม่ญิงแต่ละคนบ่เหมือนกั๋น บ่เหมือนกั๋น แม่ญิงแต่ละคนบ่เหมือนกั๋น มึงเข้าใจ๋ก่อ เออ เข้าใจ๋ก่อ มึงเข้าใจ๋ก่อ เออ มึงเข้าใจ๋ก่อ มึงบ่ใจ้ว่า มึงแค่อยากได้ลูกหลาน มึงแค่อยากได้เปิ้น แล้วมึงจะมาเซ้ยใส่คนนั้น เซ้ยใส่คนนี้ มึงแค่อยากได้เหมือนเปิ้น แล้วมึงจะมาเซ้ยใส่คนนั้น เซ้ยใส่นี่ กูเล่าข่าวเนี่ย เข้าใจ๋ก่อ มึงบ่ดีมาเซ้ยใส่กั๋น เข้าใจ๋ก่อ เออ เออ นั่นน่ะ ถ้ามึงบ่เข้าใจ๋ก็จ้างมึงเต๊อะ เออ เออ อ่ะ มึงบ่เข้าใจ๋ กูจะใส่แว่นต๋าใหม่ ปอ บ่เข้าใจ๋ก็บ่ต้องเข้าใจ๋ กูจะใส่แว่นต๋าใหม่ละ จบ ได้รับลิปติ้นแล้วค่ะ ทาดีมากเลย แน่นอนสิคะ ชอบอาจารย์มากเลย พูดตรงจริงใจโปร่งใส อู้อะหยังกะแม่นหมด แน่นอนกะของแต๊แล้วว่ะ